ปัจจุบันกระแสการรักสุขภาพกำลังได้รับความนิยมมากครับ ผู้คนหันมาใส่ใจดูแลตัวเองกันมากขึ้น ทั้งการออกกำลังกายและการเลือกสรรอาหารที่ดีต่อสุขภาพ อย่างเวลาที่ผมไปเดินตามร้านต่างๆ ก็จะเห็นอาหารเพื่อสุขภาพมีให้เลือกมากมายเลยครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสี่เมืองสมุนไพรของไทย เพื่อจะพาคุณผู้ชมมายังสถานที่แห่งหนึ่งที่พร้อมจะให้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรไทยครับ อีกหนึ่งของดีใกล้ตัวที่ช่วยดูแลสุขภาพของเรา ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นตามผมมาครับ สวัสดีครับป้าป้อม
สวัสดีค่ะน้องเจอรี่
โอ้โห ป้าป้อมครับผมเดินเข้ามาในบริเวณบ้านแล้วโหร่มรื่นมากเลยครับ
ค่ะเพิ่มความสดชื่นป้าอยากให้ทานน้ำ welcome drink
ครับ
นะคะ
โหแล้วนี่น้ำอะไรครับสีแดงๆฮะ
น้ำฝางค่ะ
น้ำฝาง
ค่ะ
ฝางใช่ที่เขาใช้ย้อมผ้าป่ะครับ
ใช่ค่ะแต่ที่บ้านเล่าเรื่องเราทำเป็น
โอ้
welcome drink ประโยชน์เยอะ
โอ้โห อือหือ
ค่ะเวลาลูกค้าท้องเสียป้าบอกดื่มน้ำฝางช่วยได้
ครับ ครับ <laughs> ครับป้าอีกแก้วได้ไหมครับ
ไม่ให้ขาดน้ำ ค่ะ โอ้ยยินดีมากเลยค่ะ
ป้าป้อมครับก่อนอื่นอยากรู้เลยครับว่าที่นี่ใครเป็นคนตั้งชื่อครับ
ตั้งชื่อคือมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
ครับ
นะคะตั้งชื่อว่าบ้านเล่าเรื่องเมืองสมุนไพรแล้วก็เริ่มตั้งแต่เปิดตัวนะคะวันที่เก้ามกราคมสองห้าหกศูนย์
อืม ครับ อืมรู้ไหมครับว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าบ้านเล่าเรื่องอะฮะ
เพราะว่าในห้องในบ้านแต่ละเรื่องเราจะมีเรื่องเล่า
ครับ
ตั้งแต่เดินเข้ามาตั้งแต่ห้องที่หนึ่งคือห้อง นิทรรศการองค์ไหแล้วเข้าไปห้องรับแขกห้องประวัติบุคคลสำคัญและห้องชาติพันธุ์ก็จะมีเรื่องเล่าและเป็นเมืองสมุนไพรเพราะปราจีนบุรีเป็นหนึ่งในสี่ของประเทศ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ ครับ
เราก็จะเมนูอาหารทุกตัวจะเป็นสมุนไพร
อยากรู้เหมือนกันครับ วัตถุประสงค์ที่เขาก่อตั้งสถานที่แห่งเนี้ยครับ เขาตั้งมาเพื่ออะไรตั้งตอนแรกเลยครับ
ค่ะตอนแรกก่อนจะไปเป็นบ้านเล่าเรื่องเนี่ยป้าอยากเล่านิดนึงเป็นบ้านเดิมของตระกูลเปี่ยมสมบูรณ์
ครับอืม
นะคะ เป็นคณบดีแล้วก็ต่อมาคุณแม่ป่วยทิพย์เนี่ยก็ยกบ้านให้ลูกคนเล็ก
ครับ
คือคุณหมอทศก็เปิดเป็นยูนิตทันตกรรมแล้วคุณหมอเห็นว่าถ้ายกให้มูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรน่าจะใช้ประโยชน์เพราะบ้านหลังนี้อยู่ในใจกลางเมือง
ครับ
ค่ะทางมูลนิธิเมื่อทางหมอเล็กยกให้แล้วก็เข้ามารีโนเวท
ครับ
แล้วก็ตั้งชื่อว่าบ้านเล่าเรื่องเมืองสมุนไพรค่ะ
ครับ แล้วตัวป้าป้อมเองครับ ป้าป้อมมาทำงานที่นี่ได้ไงครับ
คือในอดีตเนี่ยป้าเป็นพยาบาล
ครับ
จากกรุงเทพแล้วก็ย้ายมาอยู่เทศบาลเมืองปราจีนบุรีในส่วนการทำงานป้าทำงานในเรื่องของชุมชนมูลนิธิก็มีน้องที่ทำงานชุมชนเราจะเชื่อมโยงเราจะทำงานคุยกัน
อืม
เสมอมาแล้วเมื่อใกล้
ครับ
early ทางผู้ใหญ่ทางพี่ต้อมก็ชวนชวนมาทำที่บ้านเล่าเรื่องเนื่องจากบ้านเล่าเรื่องเนี่ยยังขาดผู้ใหญ่ที่จะมาคอยดูแลคอยมาจัดการในเรื่องอาหารในในส่วนเนี้ยคือชอบในเรื่องทำอาหารเราคิดว่าเรามีอายุวัยเกษียณแล้วเราสามารถที่จะนำความรู้หรือสิ่งที่ชอบเนี่ยมาต่อยอด
อืม ครับ อืม
มาทำเปมาเข้ากับบ้านเล่าเรื่องเมืองสมุนไพรได้
อืม ป้าป้อมครับ อยากเห็นบรรยากาศรอบๆว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อยินดีมากเลยค่ะ
ครับ โห ป้าป้อมนี่สมุนไพรนี่เต็มเลยนะฮะ
ค่ะเป็นย่อมย่อม
ครับ
ของอภัยภูเบศรค่ะไอ้ส่วนที่น้องเจอรี่จะได้ใช้ในที่ร้านบ้านเล่าเรื่องนะคะคือใบเล็บคุด
ครับ ครับ อ๋อ นี่เห็นป้ายอยู่นี่ครับ
ใช่อันนี้ก็ใบเล็บคุดแต่
อ๋อ
ค่ะใบเล็บคุดเนี่ยมีหลายอย่างแต่ส่วนมากเราใช้ใบแฉกเพราะว่าใบแฉกจะอร่อยกว่าใบกลม
ครับ อ๋อ
สรรพคุณเนี่ยแก้ไข้กินได้ทั้งดิบทั้งสุกแก้ไข้ปวดหัวไมเกรนปวด
ครับ ครับ
อะไรตรงนี้ได้นะคะ
แต่มันคนละต้นกันใช่ไหมฮะ
คนละต้น
ครับอืม
นะคะ
อ๋อ นี่เดี๋ยวผมจะได้ทานเหรอครับ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะได้ทาน
ว้าว
ค่ะอันนี้ที่ร้านน้องเจอรี่ที่ร้านของป้ามี หม่อนจี้จ๊าดแต่หม่อนจี้จ๊าดนี้ปลูกเป็นตัวอย่างเพราะใช้จริงๆอ่ะไม่พอ
อืม
นะคะสรรพคุณเยอะต้านอนุมูลอิสระ
มันจีจ้านี่คืออะไรครับ
คือมันจะเป็นลูกมัลเบอรี่นะคะ
มันเบอรี่
ค่ะลูกมันแดงๆมีขนกินเปล่าๆก็เยอะเป็นยาอายุวัฒนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระวิตามินซีสูง
ครับ
และเมนูนี้ที่บ้านเป็น signature เลย
อืม
ชื่อว่าเนียมหูเสือ
เนียมหูเสืออุ้ยเนี่ยนะ
ใช่
อืม
นะคะใบมันจะมีขน
ป้าป้อมครับแล้วอย่างเนียมหูเสือนี้สรรพคุณอะไรบ้างอะฮะ
สรรพคุณนะคะแก้ไอขับเสมหะ
อืม
เนาะโบราณหรือปัจจุบันเนี่ยถ้าเราอยากพึ่งพาตนเองเราเกิดไอไอไม่มากแล้วก็ไม่มีไข้เนี่ย
ครับ
เราสามารถพึ่งตนเองได้ใช้ใบสักสี่ห้าใบต้มแล้วกินน้ำ
ครับ ครับ
คนจีนนิยมใช้เวลาไอเนี่ยเขาต้ม
ครับ มหัศจรรย์ของสมุนไพรไทยจริงๆครับผม
ค่ะ เวลาปิดเทอมเนี่ยเราจะทำในเรื่อง ให้สอนให้เด็กมีรู้จักใช้สมุนไพรให้รู้รสเปรี้ยวหวานมันเค็มใช้พื้นที่ตรงนี้
อืม ครับ
กับพื้นที่หลังบ้านเวลาปิดเทอม
อ๋อ แต่ว่าทำกิจกรรมกับเด็กๆอืมครับ
นะคะ กิจกรรมกับเด็ก เยาวชนให้รู้จักพื้นฐานของสมุนไพรเราจะปูพรมให้กับเด็กค่ะ
โอ้โหแล้วมีอะไรครับป้าป้อมครับ
อ๋อมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะตั้งแต่เริ่มเปิดบ้านมาเนี่ยคุณชัยราชวัฒน์
ไหนครับ
พาพาเด็กพาวาดภาพสถานที่สำคัญของจังหวัดปราจีนบุรีเช่นศาลหลักเมือง
อ๋อ อ๋อ ครับ
นะคะ ตั้งอยู่ใกล้บ้านเล่าเรื่องนะคะแล้วถ้าเราลงสะพานก็เป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะคะค่ะ
อื ม อ๋อครับ อ๋อนี่คือเด็กๆมาวาดภาพ
ค่ะโดย
โอ้
โดยคุณชัยราชวัฒน์เนี่ยเป็นผู้นำเนาะค่ะ
ดีนะครับ นอกจากความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรแล้ว เรายังมีเรื่องราวดีๆจากไทยเบฟมาฝากกับงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสี่ พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลกไปติดตามชมกันครับ จบลงแล้วนะครับกับมหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน Sustainability Expo เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสี่ พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก ที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาเป็นแนวทางในการจัดงานเพื่อก้าวสู่เป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนของโลก ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้มีความคาดหวังให้เกิดการรับรู้และกระตุ้นให้ทุกคนใส่ใจถึงวิกฤตการณ์โลกเดือด โดยเรียนรู้ผ่านกิจกรรมในงานที่รวบรวมไอเดีย นวัตกรรมและแนวทางในการปฏิบัติตน ที่จะนำไปสู่การลงมือทำเพื่อให้สามารถส่งต่อทรัพยากรที่มีคุณค่าสู่ลูกหลานได้อย่างยั่งยืน และจากกิจกรรมนี้ คนไทยหัวใจไม่ท้อ ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมพลังเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงให้โลกใบนี้เกิดสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่ากันนะครับ และติดตามข่าวสารและกิจกรรม เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสี่ ได้ที่ Facebook Sustainability Expo ครับ ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน สมุนไพรไทยเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งหากใครอยากเรียนรู้เรื่องสมุนไพรเหมือนผมวันนี้ ที่บ้านเล่าเรื่องเมืองสมุนไพรปราจีนบุรี ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่พร้อมแบ่งปันครับ แต่ตอนนี้ป้าป้อมบอกว่าที่นี่มีอาหารอร่อยๆที่ทำจากสมุนไพรหลายเมนูเลยครับ เรียนไปกินไปก็ดีเหมือนกันนะครับ โอ้เมนูเยอะเลยนะครับอืม
ค่ะ ทุกเมนูนี่สมุนไพรทุกตัวเลยค่ะ
ครับอืมโอ้แล้วนี่อะไรเนี่ยครับ
สามเกลอโซดา
สามเกลอโซดา
ค่ะ
โอ้
สรรพคุณสามเกลอโซดา
ครับ ครับ
น้องเจอรี่คือในช่วย
ครับ
ลดความดัน
ครับ
ลดไขมัน
ครับ
และมีใบเตยนี่ช่วยบำรุงหัวใจ
ครับ
เริ่มจากโซดาค่ะ
อันนี้นะครับโซดา
โซดาเทหมดเลยค่ะค่ะ
อืม
เทหมด
อืมหมดแล้วฮะ
และตามด้วยน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมใบเตย
ผมนี่ฮะอืม
จะเป็นน้ำสามเกลอ
ตัวนี้เหรอครับ
จะจะมีกระเจี๊ยบพุทราจีนใบเตย
อืม
ค่ะ ใส่เข้าไปในนี้ อืม
น้ำลายสอเลยฮะ
ค่ะ จะมีรสเปรี้ยวของกระเจี๊ยบ แล้วสุดท้ายท็อปปิ้งคือพุทราจีนค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ใส่ แล้วมันจะค่อยๆซึมลงไปจะเป็นชั้นเป็น
โอ้โห
layer
ทำไงก่อนครับ
คนคนให้มันเข้ากัน mix ให้เข้ากัน
ครับโอ้เดี๋ยวดีถ้ามามี มีลูกเล่นวิธีการนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ให้มาดื่มง่ายๆนะฮะ
ส่วนมากคนที่มาทานจะชอบ
อืม
จะชอบลูกเล่นตัวนี้
ครับ อืม ว้าว รสชาติดีเลยครับ นี่คือเครื่องดื่ม โอ้โห นี่แค่เครื่องดื่มก็
ค่ะ
อารัมภบทก็ตื่นเต้นแล้วฮะ
ค่ะเพิ่มความสดชื่น
ทีนี้อาหารหลักนี่ครับ อะไรบ้างครับ
ค่ะ อาหารหลักเอาเป็นทอดก่อน
ครับผม
นะคะ ทอดก็เริ่มกุ้งทอดใบชะพู
กุ้งทอดใบชะพู
เมนูเด็ดและเป็น signature แห่งเดียวที่ป้ากล้าพูด
ครับ อ๋อเหรอครับ แหมผมแค่ลองไม่ได้ ชอบทานจริงฮะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs>
ถ้าเป็นคนที่มาที่นี่กันเองถ้ามาบ่อยๆ
อืมเสียงเสียงกรอบ อืม
กรอบ
อือหือ
ค่ะ ใบชะพูเนี่ยทานเปล่าๆไม่ดี
อืม
ต้องมีโปรตีน เพราะฉะนั้นเราเลยใส่กุ้ง เอากุ้งมาเป็นโปรตีนช่วยค่ะ
ครับ โอ้โห นี่อร่อยฮะ
อร่อยค่ะ อันนี้คือเทมปุระเล็บคุด
เล็บครุฑอืม
เล็บคุดค่ะ
ครับ
รสชาติมันอาจจะไม่อร่อย บางอันจะมีความขมนิดหน่อยค่ะ
อืม
กินสด สรรพคุณเยอะ ช่วยในเรื่องแก้ไอ
อืม
แล้วก็ลดไข้ ที่สำคัญ
อืม
ในเรื่องปวดหัวเรื่องปวดผ่อนคลายเรื่องปวดหัวไมเกรน
ครับ ครับ
เมนูต่อไปอยากให้ทานเป็นข้าว
ครับ
ค่ะในนี้เรียกว่าข้าวอบธัญพืช
ครับ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่ช่วยในคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานที่เราเห็นสีเหลืองนะคะจะเป็นสมหวังหรือเมื่อก่อนเราเรียกแห้ว
ครับ อ๋อแม่
นะคะ สรรพคุณเยอะนะคะเพิ่มเส้นใยมีกากใยแล้วก็ข้างบนนี่จะเป็นงา
ครับ งา
นะคะแล้วมีข้าวโพดมีถั่วแดงมีข้าวบาเล่ธัญพืชนี่ประโยชน์ในเรื่องเส้นใยอาหารจานนี้จะได้โปรตีนหรือได้อาหารทุกหมู่เลย
ครับ
ทุกหมู่คือได้จากจากน้ำพริกอ่องมีหมูและมีไข่ต้มและมีผักซึ่งมีผักหลากหลายอยู่ในนี้ค่ะ
ครับ ครับ โอ้ดูวันนี้สุขภาพ
ค่ะ
เต็มๆเลยนะฮะ
ลองลองชิมไหมคะ
ครับ ไม่ชิมเลยครับ ทานเลยได้ไหมครับ
โอเคดีใจค่ะได้ได้ทาน
<laughs> ป้าป้อมทานด้วยกันดีกว่าครับ ถ้างั้น
ค่ะยินดีค่ะ
โอ้โห แบบทานอาหารรสชาติอาหารอร่อยด้วยนะครับ และที่สำคัญยังได้ประโยชน์ในเรื่องของสมุนไพรที่ดีกับร่างกายนะครับ
ค่ะ
ป้าป้อมครับ ผมสังเกตเจ้าหน้าที่พนักงานที่นี่จะมีหลากหลายอายุมากเลยอะครับ
ค่ะจะมีตั้งแต่อายุยี่สิบไปแล้วมากสุดก็ประมาณเจ็ดสิบสองปีค่ะ
ครับ โอ้โห
คือเราเหมือนกับให้ความสำคัญผู้สูงอายุ
ครับ
ก็เขาจะภูมิใจเขาสามารถทำงานได้ป้าก็รับเข้ามาทำงานได้
ครับ ป้าป้อม ป้าป้อมทำมาที่นี่หลายปีเหมือนกัน เคยเห็นไหมครับแบบคนลูกค้าที่มาแล้วแบบเคยเห็นสุขภาพอย่างหนึ่งแล้วมาพอกินสมุนไพรเรื่อยๆเขามีการเปลี่ยนแปลง เคยเจอปรากฏการณ์แบบนี้ไหมครับ
มีเคยเจอเคยเจอค่ะแล้วเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะมีคนเป็นคือเป็นลูกค้าประจำ
เหรอครับ อืม ครับ
เนาะแล้วก็มีการพูดคุยแต่ตอนนี้เขาว่าสุขภาพเขาไม่ดีเลยคือไตจากเคยเสื่อมระยะหนึ่งมันลดลงป้าก็แนะนำในเรื่องอาหาร
อืม
ก็ก็เหมือนผูกบินโตเลยนะ
อืม ป้าป้อมครับ อย่างเมนูที่ดีต่อสุขภาพที่เกี่ยวกับสมุนไพรที่เราทานกันเนี่ยมีพอจะเป็นตัวอย่างแนะนำบ้างไหมครับ
อ๋อมีมีค่ะมีหลายตัวอย่างแต่ป้าจะหยิบยกมาอันหนึ่ง
ครับ
นะคะมีต้มจืดหูเสือบะช่อตำลึงใบหูเสือเนี่ยพูดง่ายๆคือเป็นของโปรดของท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
อืม ครับ
สรรพคุณใบหูเสือเนี่ยกินเอาเรื่องกลิ่นก่อนกินจะเหมือนออริกาโนแล้วก็เมื่อเรามาทำต้มจืดสรรพคุณของใบหูเสือเนี่ยจะลดเสมหะขับเสมหะลดอาการไอ
ครับ
ตำลึงเนี่ยช่วยลดเบาหวาน
อืม
นะคะ
โรคฮิตเลยนะฮะ
ค่ะมาผสมผสานก็ได้ทั้งในเรื่องแก้ไอแล้วก็ลดเบาหวานได้
ครับ
แล้วก็อีกหลายๆเมนู
ครับ
นะคะเอาเมนูง่ายที่สุดที่จะทำคือไข่เจียวสมุนไพร
ครับ
ในไข่เจียวสมุนไพรเนี่ยป้าจะใส่สมุนไพรถึงห้าชนิด
อ๋อ
เช่นอัญชัน
ครับ
ใบโหระพาหอมแดงเห็ดหูหนู แล้วก็มะเขือเทศอัญชันสมัยเด็กๆใช้บำรุงทำให้ผมดกดำแต่สมัยเนี้ยไม่ทัน
ครับ ครับ
เอาเอาใจเชื่อในเรื่องบำรุงสมองบำรุงสายตา
ครับ
นะคะแล้วก็มะเขือเทศเพิ่มวิตามินซี
ครับ
นะคะแล้วหอมแดงนี่ช่วยคือในแก้หวัดได้เนาะสามอย่างและเห็ดหูหนูเป็นโปรตีน
อืม ครับ ครับ
กินแล้วมีประโยชน์อย่างที่ห้าใบโหระพา
ครับ อืม
ใบโลหะโหระพานี้ขัดไม่ได้เลย
ครับ
ช่วยในเรื่องขับลมและนอกจากอยู่อยู่ในไข่เจียวสมุนไพร
ครับ
ที่ร้านจะมีใบโหระพาที่เป็นแกงที่เป็นผัดพริกหรืออะไรจะอยู่ทั่วไปหมดค่ะ
อืม คนมากินแล้วติดใจอร่อยขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ไม่หวงสูตรเหรอครับ
อ๋อไม่หวงสูตรยินดีแล้วก็ยินดีเพิ่มเติมให้คำแนะนำด้วยค่ะ
โอ้โห ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต หลังจากอิ่มท้องอิ่มใจอัดแน่นด้วยความรู้ด้านสมุนไพรจากป้าป้อมผู้ดูแลบ้านเล่าเรื่องแล้ว ที่นี่ยังเป็นพิพิธภัณฑ์ศูนย์การเรียนรู้ที่รวบรวมเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเมืองปราจีนบุรีเอาไว้ด้วยครับ ป้าป้อมครับ แล้วแบ่งสัดส่วนห้องนี้เป็นยังไงบ้างในนี้ครับ
คือแบ่งเป็นห้าโซนลูกก็โซนแรกจะเป็นโซนเครื่องปั้นดินเผา
ครับ เป็นห้องเกี่ยวอะไรนะครับ
ห้องเป็นนิทรรศการเครื่องปั้นดินเผาลูกเนาะแป๊วขุดได้จากแม่น้ำปราจีนบุรี
อืม อ๋อเหรอครับ
ค่ะเมื่อก่อนแม่น้ำปราจีนบุรีอ่ะเป็นเส้นสำคัญในการขนส่งสินค้าแล้วก็เส้นทางไปมา
ครับ ครับ
แล้วก็มีเคยมีเรือสำเภาล่มห้องที่สอง
ครับผม
ห้องนี้เรียกว่าห้องรับแขกนะคะห้องนี้จะมีวัตถุสวยงามประเมินราคาไม่ได้ซึ่งเป็นคนใจดีมอบให้ที่บ้านเล่าเรื่องนะคะ
อืม อืม ครับ ครับ
อย่างเช่นชามเบญจรงค์เนี่ยตั้งแต่
อือหือ
สมัยรัชกาลที่ห้า
โหแล้วนี่ก็ของเก่าเหมือนกัน
คือ ของเก่าถ้านับก็เกือบแปดร้อยปีนะคะเป็นชามสังคโลกสมัยสุโขทัยลูก
ครับ ครับ อืมครับ
นะคะ มาบ้านเล่าเรื่องนอกจากมากินอาหารได้เรียนรู้อย่างอื่นแล้วยังจะมีมุมความรู้
ครับ ครับ
ส่วนถ้าท่านใดสนใจอย่างกล้วยช่วยโรคคือโรคใบนี้คืออย่างเช่นทาม
ครับ
banana cider ก็จะมีวิธีทำเพราะพวกนี้จะช่วยในเรื่องเพิ่มจุลินทรีย์
ครับ อืม เหรอ
ดื่มได้ก่อนอาหารเพราะว่าจะเป็นน้ำหมักพูดง่ายๆ
ครับ
เพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้
อันนี้เราทำให้ดื่มหรือว่าสอนวิธีทำ
สอนสอนวิธีทำ
แต่คนมาสามารถมาเรียนรู้วิธีทำได้ด้วย
มาเรียนรู้ได้หรือสอบถามเพิ่มเติมหรือไม่สแกน
ครับ
คิว อาร์ Code ห้องที่สามทางบ้านเล่าเรื่องตั้งชื่อว่าห้องประวัติบุคคลสำคัญ
ห้องนี้ ครับ
ท่านชุดขาวเนี่ยนะคะคือท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
อืม อืม
ต้นตระกูลอภัยวงศ์
ครับ
นะคะ อดีตท่านเป็นเจ้าเมืองพระตะบอง เพราะฉะนั้นห้องนี้ก็จะเป็นห้องประวัติบุคคลสำคัญเริ่มตั้งแต่สมัยอยุธยา สมเด็จพระนเรศวรท่านมาตรงนี้เพื่อที่จะไปตีเมืองกัมพูชา และตั้งพักแรมอยู่ที่ตำบลเนินหอม
อืม
ทางขึ้นเขาใหญ่ก็เลยมีที่มาชื่อ สี่แยกนเรศวร
อืม
แล้วก็มีอนุสาวรีย์ของพระสมเด็จพระนเรศวรนะคะ
อืม
ปราจีนบุรีที่เป็นเมืองสมุนไพรหนึ่งในสี่ของประเทศน้องเจอรี่
ครับ
อันหนึ่งที่สำคัญคือเรามีป่าพื้นที่เขาใหญ่
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในจังหวัดปราจีนประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ผักพืชต้นไม้ผักเป็นสมุนไพร
อืม
ห้องนี้นะคะน้องเจอรี่
ครับ
จะเป็นรวบรวมตระกูลเปี่ยมสมบูรณ์ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่
อืม ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
เจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ
ครับ
อันบนจะเป็นลูกคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ครับ
แล้วก็ท่านมีลูกหกคน ลูกชายหกคน
ครับ
อันนี้คือคุณตาคุณยาย
ครับ อืม
คุณอันนี้คุณย่า อันนี้คุณนาค่ะ
ครับ
และที่สำคัญห้องนี้จะเหมือน entertain เพื่อเด็กมาทานอาหารก็คุณพ่อคุณแม่ หรือเด็กที่อยากมาค้นประวัติที่นี่เกี่ยวกับสมุนไพรก็เด็กก็จะมานั่ง
ครับ
นะคะ อ่านนิทาน
ครับ
แล้วก็อ่านเรื่องสมุนไพรรวมทั้งจะมีนวินินวนิยายต่างๆนะคะ
อืม ห้องนี้ดูเหมือนจะเป็นห้องอาหารเลยนะฮะ
ใช่ กึ่งรับรองเรื่องอาหาร
ครับ
แต่ห้องนี้ตั้งชื่อว่าห้องชาติพันธุ์ค่ะน้องเจอรี่
ห้องชาติพันธุ์อืมครับ
ค่ะ จะรวมว่าชาติพันธุ์ของคนปาจีนนะคะ มีชาติพันธุ์อะไรบ้าง
โอ้ก็ทำให้เห็นรกรากจริงๆว่าคนปราจีนจริงๆมีต้นกำเนิดมายังไงกันบ้าง
ใช่ มาใช่ค่ะ แล้วก็ที่นี่เหมือนบัญชีถ้ามีแขกสำคัญก็ส่วนมากจะเหมือนเป็นห้องครัวของจังหวัดปราจีนบุรี
ครับ ครับ
รับรองแขกบ้านแขกเมือง แล้วก็คนทั่วไปเพราะนอกจากได้ลิ้มรสอาหารสมุนไพรแล้ว
ครับอืม
ลูกค้าจะได้เรียนรู้ แล้วในอนาคตอาหารเป็นยาเป็นไปตามวิถีชีวิต
ครับ
ของคนคนไทย
ครับ
ทั่วไป
ป้าป้อมครับอะไรครับที่ทำให้ป้าป้อมอยู่กับบ้านเล่าเรื่องมาได้มากกว่าเจ็ดปีนะฮะ
สำคัญคือความชอบ
ครับ
ป้าคิดว่าสูงอายุทุกคนเนี่ยเนาะอยากจะทำอะไรที่ชอบและที่มีประโยชน์
ครับ
พอดีในส่วนตัวเนี่ยมีความรู้เรื่องพยาบาล
อืม
รู้ในเรื่องการจัดการอาหารเพราะนั้นก็ได้ใช้ประโยชน์ตรงเนี้ยเอามาใช้ในบ้านเล่าเรื่อง
ครับ แสดงว่าได้มาเกษียณอายุที่บ้านเล่าเรื่อง
ค่ะ
การได้เกษียณอายุที่นี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้จักภูมิใจในตัวเองว่าเราได้ทำประโยชน์ต่อคนทั่วๆไป
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ภูมิใจในตัวเองว่าว่าเรายังมีไฟในการทำงาน
วันหนึ่งถ้าไม่มีป้าป้อมแล้วป้าป้อมเคยมองหาไหมครับว่าจะมีใครมาสานต่อตรงนี้ครับ
ป้าเลงอยู่นะคะ
ครับ
แต่ทุกวันนี้ก็ถ่ายทอดเมนูอาหารถ่ายทอดในเรื่องการเล่าเรื่องถ่ายทอดในเรื่องตำรับอาหารต่างๆให้แก่น้องๆซึ่งสามารถเป็นตัวแทนได้
ครับ ป้าป้อมครับเป้าหมายสูงสุดของป้าป้อมที่อยากเห็นคนที่มาบ้านเล่าเรื่องเขาได้อะไรครับ
คืออยากได้ในเรื่องการกินอาหารสมุนไพรเนี่ยสามารถพึ่งพาตนเองแล้วก็ครอบครัว
ครับ
อยู่เป็นชีวิตประจำวันเป็นวิถีชีวิตประจำวัน
ครับ อืม
แล้วก็ขยายผลเป็นชุมชน
ครับ
เป็นตำบล
ครับ
เป็นระดับประเทศคือนอกจากเราใช้สมุนไพรเป็นยาเป็นอาหารแล้วทุกครัวเรือนเราสามารถปลูกได้แล้วขยายผลทำให้ปลูกเป็นเศรษฐกิจของประเทศ
ครับ ครับ อืม อืม
ทำให้เมืองไทยแข็งแรง
อืม
และสุขภาพคนไทยแข็งแรง แข็งแรงมากขึ้น
ที่บ้านเล่าเรื่องแห่งนี้ไม่เพียงแค่เล่าขานประวัติศาสตร์ของเมืองปราจีนบุรีเท่านั้นแต่ยังเต็มไปด้วยความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรที่ไม่เพียงแค่มีประโยชน์ต่อสุขภาพแต่ยังเป็นมรดกชิ้นสำคัญที่คนไทยอย่างเราควรจะรักษาไว้ครับและนี่ก็คือคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ป้าอยากเห็นบ้านมีการเจริญเติบโตมีการพัฒนาให้คนที่มาทานอาหารเนี่ยได้ทานอาหารแล้วก็ไปสานต่อในชีวิตประจำวันใช้สมุนไพรเป็นยาในชีวิตประจำวันได้คนไทยจะได้แข็งแรงพึ่งยาให้น้อยที่สุดและพึ่งตนเองเนี่ยให้มากที่สุด